ทำของเล่นด้วยสีชอล์กกัน
นี่ครับ
เริ่มต้นจากการตีกรอบ
แข็งๆตัวก็ได้
พี่น้องครับมื้อนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับตัว
เดี๋ยวน้ำสิ
แล้วแบ่งเป็นช่องๆ
หมู
สุกี้ครับ
ใช้สีสดๆค่ะ
บ่ครับมื้อนี้กินมาม่าบ่มันสุกี้ครับ
ระบายลงไปทั่วพื้นที่เลยระหว่างที่ใช้ก็ใช้กระดาษทิชชู่คอยเช็ดสีชอล์กที่เลอะไปด้วยนะคะทำไปเช็ดไปมันจะได้สะอาด
อร่อยปะ
หลังจากนั้นก็ใช้สีดำละเลงทับลงไปเลยค่ะ ถูกต้องแล้วละเลงทับลงไป
กุ้งครับ
ให้เต็มพื้นที่ที่เราระบายสีเมื่อสักครู่ไว้เลย ทำไปเลยไม่ต้องกลัวนะ ก็จะออกมาเป็นพื้นที่สีดำๆแบบนี้เลย หลังจากนั้นก็หาอะไรก็ได้ใกล้ตัวที่คมๆ
แซ่บครับ แซ่บๆสุกี้
เช่นมุมของไม้บรรทัด
ตัว
ดินสอ หรือจะเป็นปากกา
กินน้ำไหนบ้าง
บ่หลายใจห้างครับ
ที่ แล้วก็ได้ หรือจะเป็นไม้จิ้มฟันไม้
ไปต่อเลยครับ
บักกวนไตครับ
สองชิ้นก็ได้ค่ะ ค่อยๆขีด ขูด หรือเขียนอะไรก็ได้ลงไป นักเรียนก็จะเจอสีที่นักเรียนระบายไว้ในชั้นแรกค่ะทำของ
โอ้เน้นๆเลยครับ ทั้งเนื้อทั้งกุ้ง ทั้งปลาหมึกครับปลาหมึกก็มีหอยก็มี คำใหญ่ๆเลยครับ เนื้อทั้งกุ้งทั้ง หลายอย่างครับ เอาคำใหญ่เลยครับคำโตๆ
สาวคนหนึ่งต้องทุกอย่างด้วยเทปกาว เพราะเธอมักจะทำของพัง โทรศัพท์ก็พัง แม้แต่รถยังพังเลย แม่หนูขอดูมือถือหน่อยหนูอยากดูการ์ตูน ไม่ได้แล้วน้องเอิญวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ นิดนิดหน่อยหน่อยเอาไปเอาของยายไหมลูก แม่ แบบนี้อีกแล้วนะแม่ไม่ชอบให้แม่เลี้ยงหลานก็แบบเนี้ย เลี้ยงที่ไรตามใจจนเสียคนไปหมดนะแม่หนูตั้งใจเลี้ยงของหนูมานะคะ
ตามด้วยหอยครับ นะฮะ ของเฮีย
นิดนิดหน่อยหน่อยฉันก็รักหลานของฉันมันดูแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หน่อยที่ไหนกันล่ะ เบื่อจริงๆแม่เนี่ย แม่หนูขอดูหน่อยอยาก ไม่ได้หมดเวลาดูแล้วค่ะน้องเอิญ แม่คะ
เมาค้างวันนี่ครับ
แบบนี้ไม่ได้นะมันไม่ใช่นิดหน่อยหน่อยนะคะคุณแม่
เฮ็ดเวียก
อันเนี้ยมันทำให้หลานนะไม่มีวินัยเราอะต้องตกลงกติกาให้ตรงกันเด็กจะได้มีวินัยไม่ใช่นิดหน่อยนะแม่เนี่ยเรื่องใหญ่ หนูรู้เลยว่าแม่รักหลานแต่อย่างนี้ไม่ได้เลยนะคะคุณแม่ แม่หนูขอดูมือถือหน่อยหนูอยากดูการ์ตูนไม่ได้แล้วน้องเอิญวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ
มันจะมา หากินแนวร้อนตอนเช้านะครับ
หน่อยเอาไปเอาของยายไหมลูก
ง่ายจังกินง่ายไปห้อง
แบบนี้อีกแล้วนะแม่ไม่ชอบให้แม่เลี้ยงหลานก็แบบเนี้ยเลี้ยงที่ไรตามใจจนเสียคนไปหมดนะแม่หนูตั้งใจเลี้ยงของหนูมานะคะ
ครับหมู จั่งซี้เลยครับหมู หมักครับ มันหมูหมัก
หน่อยหน่อยฉันก็รักหลานของฉันมันดู
อันหมูหมักกระเทียมหมูหมักพริกไทย
เมียวเมียวเมียว
เดี๋ยวชิมก่อนครับหมู อืม อืม
ตอนนี้ก็ยัง แล้วเธอ แสดงว่าจอดได้ดิ งั้นไปย้ายรถมาจอดตรงนี้ไหม
กินตลบอบอวนเลยครับ
จอดเออดีที่เรา
หอมพริกไทย
เออเรายังไม่ขี้ เออโชคดีเออเดี๋ยวรถมาจอดเนาะ ยังไม่ขี้เออ เออดีดี
กินหมดบ่บุผมก็เลย
ซื้อขนมเซเว่นค่ะ100 บาทนะคะจะมาซื้ออะไร enjoy ได้บ้างเอาอะไรคะ เอาของเล่นซื้อขนมเซเว่นค่ะ แล้วเซเว่น
นี่เขาเอิ้นอิหยังบุ กุ้งเป็น ปลาหมึกทะเลอิหยังบุครับปลาหมึกทะเลอิหยังบุ
ปีโป้ไหมคะ
อืม
ไป
ถ้าผมให้คุณ100 เหรียญคุณจะไปซื้อบาเก็ตที่ปารีสให้ผมไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เหรอถ้าผมให้คุณ300 เหรียญคุณจะไปซื้อบาเก็ตที่ปารีสให้ผมไหมตอนนี้เลยเหรอไม่ไปเลยจริงดิจริงรวมค่าตั๋วไหม
อืม กรุบกรอบกรอบครับ อืม อืม
ถ้าหากวันไหนคุณติดอยู่ในห้องที่มีกำแพงปิด ส่วนมากคนส่วนใหญ่ก็จะเล่นเกมกัน
ครับ
และสิ่งนี้เป็นการทำให้เสียเวลาและพลังงาน
ด้วย
วันนี้พามากินโอมากาเสะเชฟ วันนี้พามากินโอมากา
เสียงรอบข้างมีจักหน่อยครับ <laughs> เพราะว่าอยู่กับหลาน
ดูดู
นี่ออกมาอย่างสวยเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนซูชิคำแรกก็จะเป็นซูชิตับหวานตับหวานมาทั้งชิ้นเลยหนึ่งคอร์สของเชฟนนท์ก็จะมีทั้งหมด3คำ
เนี่ย อันนี้เป็น อิหยังบุเป็นสะเต๊ะอิหยังบุเป็นหมูเนื้อหมูสะเต๊ะอิหยังบุครับ
และคำที่สองก็มาถึงค่ะทุกคนเป็นซูชิหมูน้ำตกมาเข้าปากเร็วๆเลยค่ะเชฟนนท์ อร่อยมาก และคำสุดท้ายคำที่สามเป็นซูชิส้มตำเชฟนนท์นี่แปลกนะที่อื่นเขาปิดด้วยของหวานแต่เชฟนนท์ปิดด้วยของเผ็ด
แซ่บครับ
แซ่บอีหลีอุ้ยยังดีนะเนี่ยมีแตงกวามาปิดท้ายให้
อืม
ของ enjoy ครับผม
แก้ส่วง อืม เมาค้างแล้วหมู่บ้านครับ แก้ส่วง นี่เป็นเอาเบิ่งดีๆเด้อครับ เป็นหอยเป็น ถือว่าหอยก็บ่แม่นเป็น แมงกะพรุนนะผมว่าแมงกะพรุน นี่ครับ
วันนี้นะคะเจนตื่นนอนมาอาบน้ำทำอะไรเสร็จกำลังจะแต่งตัวมีเบอร์โทรเข้ามาบอกว่ามีอุบัติเหตุแล้วก็งงงอึนๆนะคะเพราะว่าเพิ่งตื่นนอนด้วยเรามาดูภาพเหตุการณ์กันค่ะคุณพี่เจ้าของ
คือแมงกะพรุน อ๋อลองเบิ่งครับตาม ลองเบิ่งครับ แมงกะพรุนเนี่ย
วันนี้นะคะเจนตื่นนอนมาอาบน้ำทำอะไรเสร็จกำลังจะแต่งตัวมีเบอร์โทรเข้ามาบอกว่ามีอุบัติเหตุแล้วก็งงงอึนๆนะคะเพราะว่าเพิ่ง ภาพเหตุการณ์กันค่ะคุณพี่เจ้าของรถก็บอกว่ารองเท้าเขาติดเข้าไปในคันเร่ง control รถไม่ได้แต่พี่เขาก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะความเสียหายของรถนี่น่ารักของท่อน้ำไปพร้อมกับรถเลยก็เรียกประกันและเรียกรถลากมานะคะแต่ปรากฏว่าแค่รถลากมันไม่พอนะคะเราเลยต้องเรียกรถยกมาพี่เขาเลยอธิบายว่าถ้าเกิดใช้รถลากอะต้องลากรถขึ้นมาแล้วถ้าเพื่อนๆเห็นนะตำแหน่งรถที่ตกลงไปอะมันค่อนข้างเตี้ยคือต่ำกว่าพื้นประมาณสักเมตรสองเมตร
หลานมาแต่เมืองนอกหลานเรียกมาฝากครับ ไปต่ออีกครับนึงครับ
ว่า
ได้อะเพราะว่าถนน ดินสูงขึ้นมาประมาณแบบเมตรหนึ่งเลยอะจากของเดิมนะก็เท่ากับว่าถ้าจากสวนอะที่เป็นพื้นที่เดิมของคนแถวเนี้ยก็จะสูงเกินไปกว่าที่รถลากลากได้ วันนี้นะคะ 一二三，滑走，一二三，滑走。一二三，滑走，一二三，滑走。
โอ้ นี่มันหมูหมักครับ
กินน้ำก่อนแพ้
นี่ครับ หมูหมัก เอาลองมันไปต่อนะครับ
ไม่เป็นไรเลย คือเหมือนใส่บิ๊กอายเลยอะน้ำตาลูกอาย
โอ้ นี่ก็เนื้อตุ๋นครับหมักกระเทียมพริกไทย ไปต่อครับ นี่ก็ไปต่อกันครับ สุดท้ายครับ บ่กล้ายกถ้วยคือเพิ่นหรอกครับ <laughs> ซดจั่งเดียวพอ ผมบ่ฝืนนะครับ สุกี้ทะเลรวม จบคลิปครับผม